วันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเกม Wavelength
Wavelength คลื่นเสียงต้มเล้ง ให้แค่นี้พอละได้แค่นี้ก็ดีใจละ
คำใบ้ก็คือ เรือดำน้ำ
ข้อแรกเอาเทปกูปิวแล้ว โจทย์ของผมคือช่วยตัวเอง
มัน on ได้จริงมัน on ได้จริงมัน on ได้จริงใช่ไหม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คาสิโนโลเลเย่ประกอบไปด้วย Tattoo Colour ผมจำคุณตรงคุณรัฐไอสัตว์ดิม แล้วก็แขกรับเชิญนะครับ น้องบีมบีมฟีเวอร์ น้อง panpanyeeyee เย้แล้วก็ประดิษฐ์
เฮ้ยให้มันสั้นนะให้มันสั้นนะ
ตามนั้นแหละครับ
วันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเกมกับสาวๆก็คือเกมนี้จะเป็นการแบ่งเป็น2ฝั่งฝั่งผู้ชายและฝั่งผู้หญิงเกมนี้มีชื่อว่า Wavelength ภาษาอังกฤษนะแต่ผมมีภาษาไทยด้วย
Wavelength คลื่นเสียงต้มเล้ง
เอาเถอะเอาเถอะ
wavelength ก็เล้งร้อนไง wave มาแล้ว
อุ้ย หรือชื่อไทยก็คือคลื่นเหงาสาวข้างๆ
มึงบอกกูว่าให้แต่งชุดธีม Girl Power
แน่นอน
ไม่มีใครทักต้องมีคนทักเอง มึงดูกู
เป็นไงบ้างทำไมเปิร์ใส่ชุดนี้มา
อ๋อก็คือแบบเป็น
มวยไทยก็มีพลัง power
power ของเรา
panpan ทำไมยังไง girl power ไงครับ
Girl power Puff Girl
นี่ดูลายเสื้อ power puff
อันนี้ทำไม girl power ยังไงเนี่ย
เป็นเจสี่ค่ะ
อ๋อกังฟูฮัสเซิล
คนเล็กกว่าเทวดา
ใช่คนเล็ก
บีมบีมสู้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 เย้
ของคุณยังไง
ผมมาเขาเรียกว่าอบอุ่นสไตล์เกาหลีแบบว่ามากับผู้หญิงแบบว่าดูเป็นโอป้าดูแลน้องๆได้
Girl power
ครับผม
ขอไปที่รองเท้าครับ อบอุ่นสไตล์เกาหลี
เกาหลีผสมแคมป์ พูดแล้วทำไมใส่เสื้อตรงนี้
ผมคิดว่าสีแดงอบอุ่น
คุณจ้ำยังไงคุณจ้ำทำไมแต่งตัวอย่างนี้
มันลวดลายสวยงาม
อ๋อเหมาะกับผู้หญิงอ่ะแล้วก็คือเกมเราก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
เริ่ม
นอกจากเครื่องแต่งกายแล้ว
ไปไหนไปไหนไปไหน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อเก็บไปเก็บไป
ไม่ทักเลยเหรอไม่ทักเลยเหรอ
คุณตรงเตรียมของขวัญมาแล้วใช่ไหม Girl power ทุกคนก็เตรียมของขวัญมานะครับ
ถือว่าเตรียมแล้วถือว่าดี
เหนื่อยอ่ะ
เดี๋ยวกติกาเกมเป็นยังไง
เฮ้ยโหถุงมือแล้วมันอย่างนี้ลบฉาก
เดี๋ยวกติกาเป็นยังไงไปดูกันฮะ
กติกา Wavelength คลื่นเหงาสาวข้างๆ เกมนี้แบ่งผู้เล่นออกเป็น2ทีม และคนในทีมจะผลัดกันเป็นผู้นำ ซึ่งผู้นำจะเป็นผู้ที่ได้หมุนวงล้อ และนี่คือ วงล้อคลื่นเหงา ผู้นำจะต้องหมุนแถบคะแนนแกรกแกรกแกรกแล้วจดจำตำแหน่งของแถบคะแนน โดยไม่ให้ใครเห็น แล้วจะได้รับการ์ดที่แบ่ง keyword ออกเป็น2คำ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ผู้นำจะต้องคิดคำหนึ่งคำ ย้ำว่าหนึ่งคำ เพื่อให้ลูกทีมตีความหมาย แล้วหมุนเข็มสีแดงไปจุดที่ได้คะแนนสูงสุดระหว่าง 2 คะแนน 3 คะแนน 4 คะแนน แต่ถ้าหมุนไม่โดนแถบคะแนนได้0และทีมตรงข้ามมีสิทธิ์ได้รับคะแนน หากเลือกถูกฝั่ง 1 คะแนน สู้ๆนะคะทุกคน
และนั่นก็คือกติกาของ Wavelength นะครับ
แป๊บนึงเหมือนมีคนโรคจิตมองอะไรอยู่สักอย่าง
คือเทปอะเทปไอ้ที่ถ่ายไปคราวที่แล้ว 2-3 เทป
แม็กเจน เป็กซิลดีจลาดมา
ไม่มาเลยนะเรียกมาก็ไม่มานะเทปนี้ถามว่ารัฐถ่ายกี่โมงอะ
มาดูเปอร์ดูรู้มาดูเปอร์รู้เลย
ไม่ใช่มึง ทักทายเปิร์หน่อยทักทายเปิร์หน่อย
ทักทาย panpan หน่อย
ปัน
ทักทายน้องบีมหน่อย
น้องบีมสวัสดีครับ
ครับก็ Wavelength นะครับก็จะแบ่งเป็น 2 ฝ่าย แล้วก็เดี๋ยวจะมีโจทย์ให้นะฮะให้เลือกฝั่งซ้ายหรือขวา แล้วก็ต้องเดากันให้ถูกภายในทีมเดียวกันนะฮะเพื่อที่จะได้คะแนน
ใครถึงสิทธิ์ก่อนเป็นฝ่ายชนะ
ครับผม
และจะมีสิทธิ์ไปรับของรางวัลอันยิ่งใหญ่ของเรา
มาเริ่มเล่นเกมดีกว่า ตอนนี้ให้สุภาพสตรีเริ่มก่อนดีไหม
ได้
ครับผม
อ๋อต้องบอกก่อนว่าฝ่ายที่เริ่มทีหลังจะได้บวกไปก่อน1คะแนนเพื่อความแฟร์นะครับผมว่า
ความ balance
เราก็ลง1คะแนนแล้วนะใช่ไหมตรงนี้นะ ครับผม
ฝั่งนี้ต้องเลือกก่อนว่าใครจะเป็นผู้นำก่อนใครจะเริ่มก่อนเตรียมกันหรือยัง
เลยเหรอ
มึงพูดกูกับน้องได้ไง
ดิฉันเลยเหรอ
เออถูกมึงพูดเลือกคำให้ดีดิวะ
เฮ้ยเราต้องไม่มีการแบบรวมพลังก่อนเนาะ girl power
รวมพลังรวมพลัง
girl power 1 2 3
เอ๊
เฮ้ยเรารวมพลังกันบ้างไหม
มึงรู้ไหมตอนที่หมอรวมพลังตอนเนี้ยแล้ว panpan ทำอย่างเงี้ย
ปันสู้เขานะลูก
ได้
ต้องสู้พี่ดิมให้ได้นะ ให้กำลังใจน้องกลัวน้องกลัวน้องกลัว
ต้องบิวอัพขึ้นมาเพราะว่าน้องเป็นคนเงียบ
บิวอัพแปลว่าอะไร
สร้างบรรยากาศขึ้นมา
โอ้ยไม่ตอบตรงเนี้ย
กูมันเร็วไง
อยากเล่นแล้วเนี่ย
งั้นเริ่มเลย
เอาละ
ต้องไม่ดูต้องไม่ดู
ขอคำใบ้ครับผม
Useless invention useful invention
แปลเป็นไทยนะฮะสิ่งประดิษฐ์ที่ไร้ประโยชน์และสิ่งประดิษฐ์ที่มีประโยชน์ ฝั่งไหน
อันมีประโยชน์
อันนี้ไม่มี
ไม่มีคือซ้าย
คือว่าต้องให้เขาใบ้ก่อนพอเปิดใบ้ปุ๊บก็ต้องถกกันว่ามันคือฝั่งไหนใบ้ต้องการคำใบ้ก่อน
ไปก็คือ
คือ
เรือดำน้ำ
ข้อแรกจะเอาเทปกูปิวแล้ว เอ้า เรือดำน้ำใช่ไหมเชิญครับ
เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ มีประโยชน์หรือไม่ประโยชน์
ปันกับบีมถกกัน
คือจริงๆอะเรือดำน้ำมันก็มีประโยชน์สำหรับบางที่เนาะสำหรับบางที่เนาะสำหรับบางที่เนาะ
เราจะไม่พูดอะไรครับเราจะไม่พูดอะไร
เชิญต่อครับ
ไว้ดูปลา
มันก็มีประโยชน์
ปลาจากเรือดำน้ำโอ้โอ้
มีประโยชน์แหละ
ไม่น่า
หรอไม่มีหรอ
ใช่
สำหรับที่ไหน
ไม่ธรรมดาผมบอกเลยว่าคนนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
บีมบีมโซ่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 
คิดว่าไม่มีใช่ปะ
ไม่มี
งั้นก็ไม่มีด้วย
ไม่มีแค่ไหนให้น้องหมุนให้น้องหมุน
แค่ไหนเดีย
เกือบสุดเกือบสุด
ขอดูขอดูอ๋อแทบจะไร้ประโยชน์ใช่แหละ แล้วทีมเราอะ
ทีมเราถ้าจะได้คะแนนเราต้องตอบตรงข้ามเขานี่ใช่ไหม
แทงสวนแม่งเลยดีกว่า
ต้องแทงสวนมีประโยชน์อย่างมากครับหลายๆประเทศก็จะไม่กล้าลุกรานเราเพราะว่าเรามีความแข็งแกร่งทางด้าน
เรามีพญานาคกลัวที่อะไร
จำคิดว่ายังไงมันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ยังไง
มันก็มีประโยชน์ได้ถ้าใช้มันถูกที่น่าจะต้องไปฝั่งอันดามันอ่ะมีอยู่ที่เดียวแล้วอ่ะ
เพราะอ่าวไทย
คิดอยู่นานละ
ตื้นไม่พอ
ใช่มันมีแค่อันดามันอ่ะเราเลือกฝั่ง
เราแทงสวน
แทงสวน
ครับผม
แต่ว่าเราคิดว่า มีประโยชน์ มีประโยชน์แทงสวน หวังคะแนนนิดหน่อย
ครับผมเรามาเปิดดูดีกว่าว่าคุณเปอร์ใบ้ถูกไหมหรืออะไรยังไงถูกไหมดูไหม มีประโยชน์ครับ
ไม่บอกใบไม่หมดใบหมดมีประโยชน์
เราได้แต้มด้วย
โอเคขยับมาเป็น2-0นะครับคราวนี้
ที่ใคร
ดิมก่อนเลย
เอาโจทย์ครับคือ useless body part กับ useful body part พูดง่ายๆว่าอวัยวะส่วนไหนอ่ะมีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์ที่สุด ถ้าเป็นโจทย์นี้นะฮะนิ้ว ก้อยตีน
อ๋อนิ้วก้อยตีน
สำหรับกูมันมีไว้เตะโต๊ะอย่างเดียวมันไม่มีประโยชน์
เตะขอบเตียง
สำหรับมึง
ก็ต้องไปทาง useless แต่ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าในมุมเรายังมีความรู้สึกว่า
เอาไปส่งตัวได้เหรอ
ใช่มันช่วยส่งตัวได้อีกนิดนึง
แต่ผมว่ามีประโยชน์ผมก็มีประโยชน์นะไม่เคยฟังลีกับออยเหรอ
ทำไมครับ
อยากจะขอเพียงอยากจะขอแค่นิ้วก้อยตีน
นิ้วก้อยเธอ
กุมขมับอ่ะ
อย่ามึงทันอย่ามากุมขมับมึงทันแน่นอนอย่ามาเรียนมึงอย่ามาเรียน
ทำไมแอปเด็กอะลูกกูว่า useless ไม่กูแค่อยากร้องเพลงพี่กับออยเฉย
นี่คือคำตอบของเราครับ สำหรับทีม Girl Power ฝั่งไหนครับ
วิเคราะห์กันซิว่าจะฝั่งไหน
บีมบีมโซ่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 
Useless Useless
ก็เลือก useless ใช่ป่ะ พี่ดิมมาหมุน
อู้
ต้องเจอแล้ว
อู้
เนี่ย
อู้อู้อู้นี้
อะไรของมึงไอ้เหี้ย
ผมคิดว่ามันมีประโยชน์สำหรับบางคนบางคนอ่ะเขาชอบมากก้อย
ใคร
พี่ตูน
รอชมเลย
พี่ตูน
ที่เป็นของกินใช่ไหม
อะไรครับ
ก้อย
ใช่
ก้อยดิบ
นี่ครับแล้วส่วนมุกแบบเบาๆสรุปนะฮะเราไม่ได้คะแนนทีม Girl Power ก็ไม่ได้คะแนนเพราะว่า
คิดเหมือนฝั่งคุณ
ใช่เพราะว่าเลือกฝั่งนี้ไม่ได้คะแนน
ใช่ไหม คราวนี้เป็นตาใครเริ่ม
ตาทีม Girl Power
กับหัวข้ออ่านเลยครับอ่านเลยค่ะอ่านเลยค่ะ
Dog name กับ cat name
โอ้
Dog name
น้องก็ต้องพูดชื่ออะไรมาชื่ออย่างแหละแล้วก็ให้เพื่อนๆหมุนให้ถูก
คิดว่ามันน่าจะเป็นชื่อนี้น่าจะเป็นชื่อของหมาชื่อของแมวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมประมาณนี้เนาะ
โอเค
โอเคน่าจะเป็นชื่อแมวชื่อแมว
น้องคิดอยู่
มาครับคุณ panpan หนึ่งชื่อแล้วให้เรามาถ่ายว่าจะเป็นแมวหรือเป็นหมากัน
โกโก้
โกโก้อ่ะเชิญครับ
เอาละ
หมา
เอ้ยจริงเหรอเอ้ยจริงเหรอ
ไม่มีใครตั้งแมวว่าโกโก้แน่นอน
ก็แมวสีน้ำตาลน่ะ
แมวสีน้ำตาลที่บ้านหนูชื่อกระดวบ
จริงเหรอมีจริงเหรอพี่
กระดวบ
นึกว่าเป็นมุกตลกอะไรอย่างเงี้ย
มีแมวสีน้ำตาลชื่อกระดวบ
ทุกวันนี้ยังอยู่
ไม่อยู่แล้วหนีหายไปแล้ว
มึงรู้ไหมทำไมมันหายไป ผมตั้งชื่อมันโกโก้นี่มันน่าจะ dog จัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่รู้นะ
dog กลางมะ dog กลางไหมบีม
dog กลางเลย
หลับตาไงคะลูก
อ่ะกูว่า dog แบบ
เบอร์พูดดีๆกับอย่าพูดกู
ดิฉันคิดว่า
ให้เกียรติหน้าตาน้องกันด้วย
ใช่
อ่ะ dog กลาง
เอาเลยเจ๊
นะ
อ้าว
ถ้าไม่ใช่มึงโดน
ทำไมเป็นหนูอะ
มึงบอกโอเคอะ
โอเคเขาบอกว่าเป็นหมาแต่เป็นหมาแบบกลางๆอ่ะหมาไม่สุดเราเป็นไงดี
ผมก็คิดว่าหมางั้นเราสุดทางเลยไหม dog อยู่ตรงไหน
ข้างนั้นแหละค่ะ
โอเคครับแล้วก็ว่า dog
คุณปันเปิดเลยครับโอ้โหแล้วแบบตรงกลางนะตอนนี้ครับทีมผู้หญิง Girl Power นำไป4ครับทีมพวกเราได้แค่2เอง
อะไร
ผมว่านะเอาไอ้ตัวนั้นมาช่วย Girl Power ตัวนั้นไม่ได้4-4เท่ากัน
อย่าเลยพี่ตัวถ่วงตัวถ่วง
คุณจำเลยคุณจำเลยคุณจำเลยครับ
โอเคครับผม
โจทย์มีอยู่ว่าระดับคนอย่างจำต้องเอาโจทย์นี้มา
จริงไหน
โจทย์คือ
cheap กับ expensive ครับผม
ถูกกับแพง
อ๋อเหมาะกับจำ
ไม่ถูกของเรากับถูกของจำแพงของเรากับแพงของจำคำใบ้ของคุณจำก็คือ
เศษผ้า
เศษผ้า
ถ้ามีคำว่าเศษเนี่ยคำว่าแพงมีห่างแล้วตรงกันข้ามแล้ว
สุดที่ cheap สุดๆกูว่า
แสดงว่ากดหมด max
กดหมด max บิดแบบบิดทะลุได้ทะลุแล้ว
อาดิมว่าไง
ผมว่าไอเนี่ยมันคิดไม่เหมือนเรา
ถ้าเกิด
ไอตัวเนี้ย
กูว่านะมันอะคิดเหมือนเรามึงอะคิดเหมือนใคร คำว่าเศษจำคือกะให้รอให้กดหมด max ไงแต่ว่าผ้าบ้านใครผ้าบ้านเราเนี่ยก็อาจจะถูกแต่ผ้าบ้านมันก็เสือกแพงอีก
เศษผ้า
ฉาคนรวย
ผมคิดว่าถ้าเศษผ้าอะถ้าตีแบบว่าจำใบมาขนาดนี้ก็ต้องถูกแหละเพราะส่งมาให้เราขนาดนี้เนาะ
ใช่
เศษขึ้นหมดไหมอ่ะปุ่นไปเต็มๆอย่างนี้ดีไหม
ดี
เต็มที่ไปเลย
ครับ
ทีม Girl Power ครับคุณคิดว่าไงฮะ
ถูก
ถูกค่ะ
เศษผ้าน่าจะเหมือนกัน
ใช่ยังไงก็ต้องถูก
หรือว่า
ถูกครับ
โอเค
คุณจำมาดูซิว่าเศษผ้าของคุณเนี่ยมันถูกหรือแพง
โอ้ ไปมาที่3แล้ว
ได้3คะแนนนะฮะจาก2ก็มาเป็น5ตอนนี้นะครับผมทีมชายนะฮะได้ไป5คะแนนและทีมหญิงของเรานะฮะอยู่ที่4คะแนน
คุณเจ้าทำไมเศษผ้าถึงแบบประมาณนี้เพราะอะไร
คือตอนที่เปิดมาเห็นแบบมันสุดสองฝั่งอ่ะก็แบบต้องเลือกเอาแล้วล่ะก็เลยแบบซัดอะไรก็ได้ให้ถูกที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลื่อนขึ้นมานิดเดียวไม่ได้เลยเลื่อนขึ้นมานิดเดียวคือไปเลย
โอเคครับผม มาเกมต่อไป อะไรข้างหลังอะไร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีคนเพิ่มมีคนเพิ่ม
อย่าลืมดูเองด้วยนะคะ
โอ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
และหมวดคำใบ้
รอ director แป๊บนึงค่ะ director คัดสรรให้เข้ากัน
ไอ้ยะ
เลือกยาก
เลือกเย็น
มาแล้วครับอ่านเลยครับเชิญและโจทย์คือ
Hard to remember กับ easy to remember ค่ะ
แล้วคุณตองเป็น member อะไร
ผมเป็น member เอาหน่วย
เฉลยจนได้
คำใบ้คือ
อุ้ยยาก
คำใบ้คือ
โอ้ยากอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
จำลองให้กำลังใจน้องเขาซิว่าต้องไง
บีมบีมโซ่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 
เดี๋ยวให้กำลังใจน้องบีมบีมหน่อย
อยากได้กำลังใจด้วยค่ะ อยากได้ด้วยอ่ะ
หนูได้แล้วแล้ว อุ้ยสี
ใบว่าสี color
color
สีเนี่ยง่ายต่อการจำหรือยากต่อการจำ
เปิดที่ชอบที่สุดคือสีอะไรรู้ไหม
สีอะไรครับ
สีเธอคุย
เธอไว้เธอไว้
มึงดูน้องปันหน่อย
ไม่เป็นไรน้องอยู่ได้อ่ะ
ปัน
น้องกลัวมึงจะตายหาย
ง่ายเพราะว่าสอนตั้งแต่เด็กแต่ว่าเดือนอะจำยาก
เดือน
ทำไมต้องเดือน
เดือนอะจำยาก
เช่นสิงหาแล้วกันยาแล้วอะไร ตุลาแล้วอะไรพฤศจิ
เฮ้ยมันมีอันพฤษภากับพฤศจิกที่มันชอบแบบ
มันคงยากสำหรับมึงจริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูจำได้
น้อง
โอเคโอเคยากสำหรับน้องจริงๆเลย
เอาไงกดสุด
ง่ายโอเค
ประมาณนี้ไหม
เฮ้ยมึงเลยรีบ
ไม่ใช่
เลตาดูบีมด้วยใช่ป่าวะไม่ใช่แค่นี้สองทีไง
ปันว่าไงเอาความคิดเห็นปัน
อันได้อีกนิดนึง
ลงอีกนิดนึงเหรอ safe safe เปล่า safe safe เปล่า
เนี่ย เห็นไหมคุณน่ะถามความเห็นเขาแต่คุณกลับไม่ฟังเขา
อ่ะลงมาลงไปลงไป
มึงไม่ต้องทำอย่างนี้
โอเค
ปิดแล้วเหรอ
นิดเดียวจริง
เมื่อกี้กล้องจับทันตอนน้องบิด
เราต้องมาถกกันแล้วครับว่าสีเนี่ย
จำง่ายหรือจำยาก
จำง่ายหรือจำยาก tattoo colour tattoo colour จำทำไมแต่เราไปจำทำไมมัน hard to remember
อ๋องั้นเราแทงสวนเลย
จำทำไม
ยาก
Tattoo Colour นี่วงอะไรนะคะ
ไหนบอกให้ดูรายการกูไงโอ้ยหลังจากที่น้องบีมถามว่า Tattoo Colour คือวงอะไรใช่ไหมคอมเมนต์ใน YouTube มาว่า
เขาไม่ EP ที่2
ครับผม
ไม่น่าปล่อยให้คนพวกนี้ร้องเพลงรักเลย
เราเลือกคุณว่าเราตีไปอย่างนี้นะจำทำไม
แทงสวนไปแทงสวน
โอเค
เชิญคุณบีมครับ 3 คะแนน3 คะแนน
ยังไงเราก็ชนะ
1 2 3 7แล้ว
ถามหน่อยทำไมสีมันง่ายที่จะจำเหรอ
สีมันก็เห็นแล้วมันก็จะจำเหมือนเวลาไฮไลท์อะไรอย่างงี้ป่ะคะแบบว่าเราเห็นสีมันก็จะจำง่าย
มันก็จำง่ายตายมึงถามเพื่ออะไรเนี่ย
อยากมองหน้าเขาอยากมองหน้าเขาเฉลยจนได้
ตามผมนะโอเค
กับคำนี้ครับคุณรัฐ
มาเร็วจัง
ในโหมดของ
unforgivable กับ forgivable ก็คือ
ยกโทษได้กับยกโทษให้ไม่ได้
คุยให้อภัยได้อภัยมันนี่ตลกตลก
อภัยได้นะ
ครับผมถ้าคุยนี่ฮานะ
ผมจะใบ้แล้วนะฮะ
ครับผม
ชักดาบ
ชักดาบให้อภัยได้หรือให้อภัยไม่ได้ใช่ไหมพวกเราว่าไงวะ
ชักดาบมันแปลได้2กรณีมึงชักดาบจริงๆหรือว่ามึงไม่คืนเงิน
ซึ่งดิมอ่ะแม่งชักดาบกู
มันเคยคุยแล้วมันตั้งใจไม่ให้เลย
จริงเหรอกูว่าอยู่แม่ง5 ปีผ่านไปแม่งใช้หนี้ไม่หมดกูพอเข้าใจได้นะ
กำลังคิดว่าชักดาบเนี่ยให้อภัยไม่ได้แต่ก็อภัยกูหน่อยหน่อยหน่อย
มึงลากมานี่เหรอมึงลากมานี่เหรอ
คุณ panpan คิดว่าชักดาบภาษาอังกฤษเขาพูดว่าไงอ่ะ
Square for face for
อ๋อใช่อันนี้ถูกอยู่แล้วคุณเปิร์เนี่ยเก่งภาษาอังกฤษที่สุดในวงนะชักดาบภาษาอังกฤษเขาพูดว่าไง
Bell bell bell
มึงเบี้ยวมึงเบี้ยวไม่จ่ายไม่ตรงเวลามึงเบี้ยวกูอ่ะคุณโตว่าไง
ชักดาบคนเนี้ยเดาเรื่องนี้ยากเพราะคนนี้เป็นคนให้อภัยคนง่ายไม่ค่อยโกรธใคร unforgivable
Unforgive แหละ
มาฝั่งนี้
อ่ะเชิญเลยหมุนเลยครับ
ถ้ามันจะเอา unforgivable น่าจะมีเรื่องอื่น
ตรงประมาณนี้ดีไหมฮะ
อ๋อมึงไม่ได้อยากรู้หรอก ลากมาตกหนึ่งมุก
ประมาณนี้แหละ
อันนี้ใช่ไหมยืนยันไหมละอ่ะทีม Girl Power ครับคุณคิดว่าการชักดาบเนี่ยให้อภัยได้หรือแบบแม่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าให้อภัย ชักดาบคือการทำไงคุณเปอร์
คือแบบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็วิ่งหนีเลยไม่จ่ายตังค์
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงเหรอไม่รู้จริงๆเหรอ
เช่นเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งแล้วกินเสร็จแล้ววิ่งออกเลยไม่จ่ายตังค์
จริงเหรอจริงเหรอ
อ่ะที่พวกเราเคยทำกันใครๆก็เคยทำ
มีแต่คนเหี้ย
มีแต่มึงแหละ
ไม่มีใครเคยทำถามหน่อยทำไมตอนนั้นถึงวิ่งหนีออกจากร้านก๋วยเตี๋ยว
ทำไม
ไม่มีตังค์จริงๆ แต่ว่าแม่อยู่ที่นึงไกลๆก็เลยคือจะวิ่งไปหาแม่แหละแต่ว่าคือเขาก็คิดว่าเออชักดาบจริงซึ่งมันก็วิ่งไปแล้วพอไปหาแม่เสร็จแล้ววิ่งมาหกล้มเสร็จแล้วแม่จะตีแม่แบบวิ่งทำไมวิ่งทำไมก็เลยตกใจมาแม่จะตีก็เลยลืมเรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวไปเลยก็กลับบ้านก็เลยกลาย
เป็นชักดาบจริง
ชักดาบจริงนี่หว่า
เพราะฉะนั้น Girl Power เลือกที่จะ
หนูว่าหนูไม่
unforgive เหรอ
เรื่องเงินเรื่องทอง
แต่ถ้าเพื่อนกันก็ให้กันได้นะ
แต่พี่เขาให้อภัยง่ายใช่ไหมกึ่งกึ่งกึ่งนิดนึงเนาะ
หรือว่าเราไว้ตรงกลางไหม
แต่ว่าเราเลือกไม่ได้ไงพี่ เราเลือกไม่ได้
ปันไม่ได้สงสัยเกมนะปันบอกหรือกูกลับ ถ้าพวกมึงจะคุยกันสองคนหรือว่ากูกลับดี
สวนมึงแทงทางเดียวกับเขา
อ้าวเหรอ
unforgive ไง
คือคุณให้อภัยได้เวลาเป็นคนชักดาบคุณเหรอ
ให้อภัยไม่ได้
อ๋อคุณก็จะเลือกคนนี้ใช่ไหมจิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มเอา
มึง
ได้แล้วได้แล้ว
เช็คกิน
หอมดีหอมดี
เพราะว่ามันเปื้อนอ่ะ
แต่เมื่อกี้หนูก็จับนะพี่
อะไรนะ
หนูก็จับ
อ๋อกูดมกลิ่นล่าสุด
ถึงเวลาเฉลยแล้ว
ถึงเวลาเฉลยแล้วครับ
ครับผม
เฉลยครับ
ชักดาบ
ชักดาบเนี่ย
สำหรับคุณรัฐแล้ว forgivable หรือ unforgivable ครับ
เอ้าเชี่ย
ไม่ต้องคืนเงินรัฐได้
ต่อให้กูโกรธมึงก็ไม่คืน
แต่ว่าไปมีเหตุการณ์แบบนี้กับคุณเยอะมาก
มากมากด้วย
ลองยกตัวอย่างแบบ
ไม่เป็นไรเอาเกมดีกว่า
ไป
แค่เกมทั้งหมดเนี้ยก็ของกูนะของกูนะ
ออกตังนางออกตังซื้อเองนะฮะ
สรุปคะแนนก่อนไม่ได้คะแนนฝั่งน้องก็ยังไม่ได้คะแนน
ฝั่งน้องมี7คะแนน
โอเคครับ5 กับ 7นะมาต่อเลยครับ
เสร็จแล้วทุกคนหันกลับมาได้จ้า
ด้วยคำถามที่ว่า
ว่า
Nobody does it everybody does it อะไรที่ไม่มีใครทำแล้วก็ทุกคนทำ
น่าสนใจนะคำถามเนี่ยผมอยากได้ผมก็อยากรู้คำใบ้จะใบ้ยังไง
พยายามคิดว่าเฮ้ยมันคืออะไรที่มันจะอยู่ตรงที่เราต้องการได้ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นการ เต้นบนโต๊ะ
ปันก็จะเคยเต้นบนโต๊ะป่ะตอนเด็กๆอ่ะ
ปกติป่ะสำหรับปันปกติ
ตอนตัวเล็ก
เคยเห็นคนเมาก็หรอ
เฮ้ยอย่ามาไกลโทษ
อาจจะอยู่ตรงกลาง
กลางๆเหรอก็แบบนี้ป่ะ
ใช่ ดีไหมดีไหม
โอ้มีไอว่ะ ปกติเปล่าพี่เนาะ
ตัวเนี้ยคนเอาไปขังนะคนเนี้ยคนอื่นเขาก็นิ่ง
ไม่ใช่ก็กินน้ำ
นี่ว่าน่าจะปกติแต่แบบกึ่งๆนิดนึงไหม
กึ่งไปทางนี้ เอาเพิ่มอีกนิดนึง
เพิ่มอีกนิดนึงเนาะ โอเค
อ่ะฟังเราว่าไง
คนอย่างไอเปอร์เนี่ย การเต้นประตูเป็นเรื่องธรรมดาของมันเว้ยๆกูว่าธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา
ธรรมดาแบบสุด
เอาธรรมดาก็ได้
ธรรมดา
มันเป็นเรื่องของปกติ
ก็ทำ
อย่างนี้นะ
แล้วคุณดิมว่าไงคุณดิม
ผมเคยเมาแต่ผมเต้นใต้โต๊ะ
ขึ้นโต๊ะไม่ไหว
เฉลยครับ
ได้2 แต้ม
กูรู้มึงทำกูรู้มึงต้องเดาได้
อันนี้เดาถูกเพราะทำเหมือนกัน
ใช่
ทำเหมือนกันอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ก็คือว่าตาหน้าเนี่ยน่าจะมีผลการชนะแล้วแหละ
จะ10แล้วเนี่ย
เอาไปตาพี่ตรง
คุณฮาริน
คุณฮาริน
กูดีใจมากที่กูจะได้โชว์กล้อง ดูเรียบร้อยครับเชิญคำถามดีๆครับเพราะทุกครั้งคัดสรรให้ผมเรื่องดีๆทั้งนั้น Waste of time กับ Good use of time
ใช้เวลาคุ้มค่ากับใช้เวลาไม่คุ้มค่า
โจทย์ของผมคือช่วยตัวเอง
คุ้มนะคุ้มนะ
กดแม็ก
เกือบกดแล้วกันบางทีก็อาจจะมีแบบไม่ทำอย่างอื่นไง
มันออนได้จริงมันออนได้จริง มันออนได้จริงใช่ไหม
อ่ะ คุณจำหมุนก่อนเดี๋ยวผม adjust อีกทีนึง
เอาประมาณนี้นะ
ผมคิดว่าประมาณนี้
ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองใครจะช่วยเรา ถูกไหมเราอยากเรียนหนังสือเก่งเราก็ต้องอ่านหนังสือด้วยตัวเราเองถูกไหมการช่วยตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าดีแค่ไหนเนี่ยในเกมเนี่ยผมว่าคุณหมุนมาแล้วใช่ไหม ผมเอาตามนั้นแล้วกัน
เราก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันในการที่จะช่วยเหลือตัวเอง
ยืนยันฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
ดูซิว่าเราจะเข้าเป้าหรือเปล่า อ่ะคุณดิมเฉลยฮะ
ครับ
สรุปนะครับตอนนี้ทางฝั่ง Girl Power นะครับได้ทายฝั่งถูกและเราก็ไม่ได้คะแนนเราทายผิดนะครับผมก็ได้1คะแนนเป็น10คะแนนชนะแล้ว
ไม่แต่เราเลือกฝั่งนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่แต่ว่าคำตอบของพี่ดิมมันไปอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย
ใช่
เพราะว่าอะไรนี่ไง
ทำไมช่วยตัวเองถึงอยู่ฝั่งไม่ดี
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอ่ะเป็นคนขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเองสมมติว่า
อยากมีคนมาช่วย
ซื้อดีกว่า
โทรบอกไลน์แมนติดสบายก็เลยไม่ค่อยทำอะไรเองชอบซื้ออะไรนะ ดิม ไม่ชอบทำอาหารเองชอบซื้อทาน
เราก็ทำอาหารไม่เป็นด้วย
ครับผมโอ้ย อ่ะวันนี้สรุปว่าไงคุณตรง
ตอนนี้ผู้ชนะนะครับได้10คะแนนไปก่อนคือทีม Girl Power ครับผม
แต่ว่าผู้ชนะในคาสิโนโลเลอ่ะมันจะต้องมีแค่คนเดียว ดังนั้นเพื่อในการที่หาคนเดียวได้เราต้องจับไพ่จับไพ่
แล้วผู้ชนะจะได้ของรางวัลที่เราเตรียมมาในนี้7 ชิ้นนะฮะแต่พวกเราคนละ1ชิ้น
เอาเลยนะฮะ
คนละสับครับ
ไม่ได้ก็ยืนรออยากเล่นสับไพ่
รอทิ้งไว้เลย
เลือกเลยครับ
นับถอยหลังนะ3 2 1
ของขวัญในธีมนะครับ Girl Power วันนี้มาดูว่าแต่ละคนน่ะจะนำอะไรมาให้ผู้ชนะคือน้องบีมบีม
และตีความคำว่า Girl Power กับของขวัญนี้ยังไง
อย่างไร
กล่องนี้นะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่ง
ครับผม
มันมีช่องว่างอยู่สปอนเซอร์เข้าได้นะครับอยู่ตรงนี้เลย
ใกล้ๆเลยครับและของขวัญชิ้นแรกครับ
คือ
แป้งเด็ก
ของปัน
จริงเหรอ
ใช่
ไม่แต่
นี่ไง girl power
Girl Powder
ตอนมึงโทรบอกเขา W ไม่ชัดเหรอ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
น่ารัก
อ๋อแล้ว girl คือเขียนไปเองด้วยเขียนไปเองด้วย
น่ารัก
อันที่สองครับ
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
Girl Power ใช้พลังเยอะแล้วจะปวดเมื่อยใช้ Counterpain ดีกว่า
เฮ้ยมีประโยชน์ตาหนูเห็นแวบๆแล้ว อันนี้
เอาละ
ผ้าอนามัยใครครับ
ของผม
ทำไมอ่ะ
Girl Power เขาจะมี power ที่สุด ตอนที่เขาไม่ค่อยสบาย ตอนที่เหมือนกับแดงเดือดประจำเดือนมา power มันน่ากลัวมากช่วงแดงเดือดประมาณนี้ก็เลยคิดว่าเนี่ยคุณจะมี power สูงสุดตอนที่ประจำเดือนมาประมาณนี้ผมเดาๆอย่างนี้ครับอ่ะ
ได้ค่ะ
ชิ้นต่อไปครับ
นี้
อุ้ย
อุ้ยดูดีอ่ะใช่หรอ
เซโฟร่ากูว่าจำ
กูว่าเสียมาอีกแล้ว เทปนี้มึงซื้อของดีเทปที่แล้วมึงซื้อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ถุงขยะ
เฮ้ย
แป๊บนึง
ทำจริง
และของหวานชิ้นนี้ของใครครับผม
เกิดอะไรขึ้น
พอ Girl Power คือเราก็มองหาพวกอะไรที่ผู้หญิงใช้ ก็เลยนึกถึงเครื่องสำอาง แต่ว่าพอจะซื้อเครื่องสำอางทั้งทีแบบว่าเราต้องหาของที่มันเท่เพื่อให้มันสมกับคำว่า Girl Power ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเห็นอันเนี้ย
ยิ่งคนที่ได้คือบีมบีมด้วย โอ้โห
ดีจังเลยอ่ะ
ชื่นชมชื่นชมชิ้นต่อไปครับ
อันนี้คือ
แก้ปวด
อันนี้ของผมฮะ
คืออะไรครับ
เหตุผลเดียวกับคุณดิมฮะยาแก้ปวดท้องเมนมึงช่วยหยุดปวดและเลิกด่ากูเถอะ
อ๋อนี่คือ
กูโกรธอะไรหรือเปล่า
มึงมาระบายในรายการ
อ่ะอันต่อไปเลยครับ อันต่อไปฮะ
นี่ก็ว่าอะไรอะน่ารักจังเลย
ทำไมมีแต่ของดีๆวะ
อันนี้ของใครครับเนี่ย
อันนี้ของผมเอง
คุณรัฐนี่เองซื้ออะไรให้ครับ
อันนี้คือ
มันคือรองพื้น
มันคือรองพื้นครับ
แต่สีไม่ได้ป่ะ
รองพื้นมันมีความหมายนะ
ขอบคุณมากเลย Girl Power แบ่งปันกันขอบใจ
ไม่ฟังความหมายกูแล้ว
เหตุผลคืออะไร
ผมรู้สึกว่ารองพื้นมันเปรียบเสมือนว่าผู้ชายเป็นได้แค่รองพื้นเขาขาดเราไม่ได้นะ ผู้หญิงไม่มีรองพื้นออกบ้านไม่ได้ แต่เราก็ได้เป็นรองพื้นอยู่เขาอย่างนี้ เราก็ไม่เด่นกว่าใคร ดูแลเขาอยู่ใกล้ๆแบบนั้นเขามี girl power ของเขา
สังคมจอมปลอม
ขอบคุณมาในเซ็ต
น่ารัก
เอามาในเซ็ต
ใช่
แก้ปวด
อ๋อ คืออยู่ด้วยกันอ๋อ
และอันนี้ของ
แล้วนี่
ของหนูหนูอยากให้น้องปันนะน่ารัก เหมาะกับน้องอ่ะ
วันนี้ก็คาสิโนโลเลก็ต้องลาไปก่อนเนาะจบแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคิดว่าต้องรบกวนเขาอีกสักเทปหนึ่งหรือเปล่า
แน่นอน
อาทิตย์หน้ามาแจมกับผม
แน่นอน
ได้เลย
อาทิตย์หน้ามาใหม่อีกสักทีนะ
ได้เลย
สนุกสนานนะ
ก็วันนี้ขอบคุณคุณปฏิษนะฮะ panpan แล้วก็น้องบีมบีมด้วยนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ Tattoo Color TV ด้วยนะครับผม ถ้ามีผู้ใดที่สนใจจะเป็นสปอนเซอร์ก็ฝากตัวฝากตัวด้วยนะครับผม
เย้
คาสิโนเลขอลาไปก่อนสำหรับเทปนี้นะครับ
สวัสดีครับ